รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 1.4% ไปจนถึงสูงสุดที่ 3% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ออกแคมเปญบัญชีเงินฝากประจำ KKP eFix ฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.4% ต่อปีนะครับ ออมวันนี้เพื่อคนที่คุณรัก เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดและวิธีการเปิดแคมเปญเปิดบัญชีนี้กัน บัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ยิ่งฝากยิ่งได้ให้ดอกเบี้ยสูงนะครับ จุดเด่นก็คือเปิดบัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ผ่าน KKP Mobile ง่ายๆด้วยตนเองโดยไม่ต้องไปสาขา 1 บัญชีเลือกได้หลายระยะเวลาไม่ว่าจะเป็น 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน ไม่ต้องฝากต่อเนื่องทุกเดือน เริ่มต้นฝากเพียง 5,000 บาท รับดอกเบี้ยในอัตราที่แน่นอน รับดอกเบี้ยเพิ่มสูงสุดที่ 1.6% ต่อปี เมื่อเปิดบัญชี KKP Savvy เพื่อเป็นบัญชีรับดอกเบี้ยของ KKP eFix นั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นนะ อัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำออนไลน์ KKP eFix เงินฝากประจำฝาก 3 เดือนนะครับ ไม่จำกัดวงเงินการฝากได้ดอกเบี้ย 1.1% ต่อปี เงินฝากประจำ 6 เดือนไม่จำกัดจำนวนเงินฝากได้อัตราดอกเบี้ย 1.35% ต่อปี เงินฝากประจำพิเศษ 9 เดือนสูงสุดไม่เกิน 200 ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ย 1.4% ต่อปี เงินฝากประจำ 12 เดือนไม่จำกัดวงเงินการรับฝากรับดอกเบี้ย 1.35% ต่อปีนะครับ
เงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำ KKP eFix นะครับ 1. เงื่อนไขผลิตภัณฑ์ให้บริการเฉพาะประเภทลูกค้าบุคคลธรรมดา สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดและเข้าเงื่อนไขผลิตภัณฑ์ที่ธนาคารได้กำหนดไว้ 2. ผู้ฝากสามารถขอเปิดบัญชีได้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อบุคคลคนเดียวที่เป็นเจ้าของบัญชี และผู้ฝาก 1 รายเปิดได้ 1 บัญชี โดยไม่จำกัดรายการฝาก 3. นะครับ ฝากได้ที่ทุกสาขาของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ และบริการ NDID นะครับ หรือตู้ AIS นะครับ Smart สามารถตรวจสอบรายละเอียดนะครับได้นะ หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน 7-Eleven ทุกสาขา หรือจุดยืนยันตัวตนด้วยเครื่องกรุงศรี ATM หรือจุดบริการกรุงศรี iConfirm นะครับ สามารถตรวจรายละเอียดได้ 4. ผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันของธนาคาร เพื่อเป็นตัวรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ โอนดอกเบี้ย โดยชื่อบัญชีต้องตรงกับบัญชีเงินฝากประจำแบบไม่มีสูตรคู่ฝาก หรือ KKP eFix 5 นะครับจำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 5,000 บาท และฝากครั้งต่อไปนะครับ ต้องฝากจำนวนไม่น้อยกว่า 5,000 บาทต่อรายการ 6. จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับ 7. กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดผู้ฝากจะถอนเต็มจำนวนยอดเงินฝากแต่ละรายการนะครับ ระยะเวลาฝากไม่ถึง3เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ระยะเวลาการฝากตั้งแต่3เดือนขึ้นไปนับตั้งแต่วันที่ฝากแต่ยังไม่ถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ทั่วไปณวันที่ฝาก 8. กรณีถอนเงินเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากสำหรับระยะเวลาฝากปกติธนาคารจะทำการฝากต่อโดยอัตโนมัตินะครับตามประเภทและระยะเวลาการฝากเดิมซึ่งผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ฝากประจำที่ธนาคารประกาศได้กำหนดเอาไว้ณขณะนั้นสำหรับระยะเวลาพิเศษนะครับธนาคารจะทำการฝากต่ออัตโนมัติให้ในระยะเวลาฝาก 6 เดือนโดยรับดอกเบี้ยในอัตราปกติที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น 9 นะครับธนาคารจะคำนวณและหักภาษีเงินได้นะครับหักณที่จ่าย จากดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรที่มีการกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ 10 นะครับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขเป็นไปตามประกาศของธนาคารนั่นเองนะครับ
ธนาคาร CIMB ไทยนะครับออกแคมเปญประจำเดือนกันยายน 2568 กับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Speed D Plus สูงทะลุโลกนะครับกับดอกเบี้ยรวมโบนัสสูงสุดที่ 1.9% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะเป็นแคมเปญตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึง 31 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขและรายละเอียดต่างๆเงื่อนไขและคุณสมบัติของผู้ที่เปิดบัญชีแคมเปญบัญชีเงินฝาก Speedy Plus นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึงนะ 1.9% ต่อปี 1. เปิดผ่านแอป CIMB ไทยนะครับสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น 2. ผ่านช่องทางสาขาสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยและลูกค้าชาวต่างชาตินะครับกรณีลูกค้าเปิดบัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับผ่านแอป CIMB ไทยสาขาเจ้าของบัญชีจะระบุเป็นสาขาสำนักงานใหญ่ถนนหลังสวนลูกค้าเปิดบัญชีต้องมีอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชี ลูกค้าต้องมีอีเมล address และสมัครใช้บริการผ่าน CIMB ไทยนะครับเพื่อ ใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับได้สูงสุดคนละ 1 บัญชีเท่านั้นลูกค้าสามารถเปิดบัญชีนะครับเป็นบัญชีเดี่ยวเท่านั้น บัญชีเงินฝาก Speed D Plus นะครับเป็นบัญชีประเภทไม่มีสมุดคู่ฝากโดยธนาคารจะจัดส่ง e-statement ให้กับลูกค้าทุกวันที่ 1 ของเดือนตามอีเมลที่ลูกค้าได้แจ้งเอาไว้นั่นเอง ลูกค้าไม่สามารถขอบัตรเดบิตเพื่อใช้ทำธุรกรรมต่างๆผ่านบัญชีเงินฝาก Speed D Plus ได้ โดยอัตราดอกเบี้ยปกตินะครับสำหรับลูกค้าธรรมดา แล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่รวมโบนัส อัตราดอกเบี้ยปกติบวกกับโบนัสอีก 0.3% นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2568 เลย และเงื่อนไขการได้รับอัตราดอกเบี้ยโบนัสก็คือ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาเป็นลูกค้าใหม่ของธนาคาร และมียอดเงินฝากคงเหลือมากกว่า 3 ล้านบาทขึ้นไป ภายในเดือนที่เปิดบัญชี 2. ลูกค้าบุคคลธรรมดาที่สมัครเป็นสมาชิก CIMB Preference นะครับและมียอดเงินฝากคงเหลือมากกว่า 3 ล้านบาทขึ้นไป ภายในเดือนที่สมัครสมาชิก 3. ธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยฝากสุทธิในทุกสิ้นวันของแต่ละวันด้วยอัตราดอกเบี้ยปกติ และจะเริ่มคำนวณอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสในวันที่ 8 ของเดือนถัดไปนะครับเป็นระยะเวลา 4 เดือน และหลังจากนั้นลูกค้าจะได้รับอัตราดอกเบี้ยปกติตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยธนาคาร นะสามารถที่จะไปดูรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมได้นะ ตัวนี้นะครับเห็นไหมอัตราดอกเบี้ยมันจะมีอัตราดอกเบี้ยปกติกับอัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนั่นเอง ถ้าฝากน้อยกว่าหรือเท่ากับ 100,000 บาท อัตราดอกเบี้ยปกติอยู่ที่ 0.25% นะครับ อัตราดอกเบี้ยรวมโบนัสนะต่อปีก็คือ 0.25 บวกกับ 0.3 เป็น 0.55% นี่นะครับได้ไปเลย ฝากมากกว่า 100,000 นะครับถึง 3 ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ยปกติ 1.45% นะครับ 1.45 บวกกับโบนัส 0.3 เป็น 1.75% ต่อปีนะครับ มากกว่า 3 ล้านถึง 20 ล้านนะครับได้อัตราดอกเบี้ยปกติ 1.6% นะครับ 1.6 บวกกับ 0.3 นะเป็น 1.9% ต่อปี มากกว่า 20 ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยปกติจะอยู่ที่ 0.5 นะครับ ก็จะได้บวกกับโบนัสนะ 0.5 บวกกับ 0.3 ก็เป็น 0.8% นั่นเองนะครับธนาคาร Land and House นะครับออกแคมเปญประจำเดือนกันยายน 2568 กับบัญชีเงินฝาก BU Max ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 3% ต่อปีนะครับและรับ cashback ถึง 200 บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะแคมเปญรับสิทธิพิเศษ 2 ต่อนะครับต่อที่ 1 ดอกเบี้ยสูงสุดที่ 3% ต่อปีสำหรับยอดเงินฝากที่ไม่เกิน 10,000 บาทและต่อที่ 2 รับ cashback 200 บาทนะครับระยะเวลาแคมเปญตั้งแต่วันนี้จนถึง30 กันยายน 2568 นะครับเงื่อนไขสำหรับลูกค้าใหม่ของธนาคารลูกค้าที่ไม่เคย มีผลิตภัณฑ์ใดๆกับธนาคารมาก่อนเลยนะครับหรือลูกค้าที่เคยมีผลิตภัณฑ์กับธนาคารและได้มีการปิดบัญชีทุกผลิตภัณฑ์กับธนาคารแล้วตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับเปิดบัญชีออมทรัพย์ BU Max และฝากเงินตั้งแต่ 2,000 บาทผ่านแอปพลิเคชัน LHBU นะครับก็รับอัตราดอกเบี้ยนะครับถึง 2 ต่อเลยทีเดียวห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
เงื่อนไขผลิตภัณฑ์บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ BU Max ให้อัตราดอกเบี้ยแบบสูงสุดที่ 3% ต่อปีนะครับ 1 สำหรับลูกค้าธรรมดาสัญชาติไทยและมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป และ ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ใดๆกับทางธนาคารมาก่อนนะครับ หรือเป็นลูกค้าที่เคยมีผลิตภัณฑ์กับทางธนาคาร แต่มีการปิดบัญชีทุกบัญชีแล้วตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2567 นั่นเองนะครับ 2 เปิดบัญชีในนามบุคคลธรรมดาไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้ 3 ลูกค้า 1 รายนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ 1 บัญชี และต้องสมัครผ่าน LHBU นะครับ Mobile Banking Application ของธนาคาร Land and House เท่านั้น 4 จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท และฝากภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี หากไม่มียอดเงินฝากตามที่ธนาคารกำหนด หรือยอดเงินฝากบัญชีเป็น0 บาท ธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีโดยอัตโนมัติ 5 ไม่มีกำหนดดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชี 6 ต้องมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ และอีเมล address ในการสมัครเพื่อรับอีเมลแจ้งเตือน 7 สามารถเรียกดู Statement ผ่าน Mobile Banking Application ได้ 8 สามารถใช้บัญชีร่วมกับบัตรเดบิตทุกประเภทของธนาคาร โดยได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าธรรมเนียมรายปี 9 สามารถผูกบัญชีคู่โอนได้ 10 สามารถปิดบัญชีเงินฝากผ่านสาขาของธนาคารหรือช่องทางอื่นๆที่ธนาคารกำหนด 11 กรณีปิดบัญชีที่สาขาของธนาคาร ธนาคารจะทำการทำรายการโอนเงินเข้าบัญชีชื่อเดียวกันกับบัญชีที่ปิดเท่านั้น ระยะเวลาการรับเปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 2568 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ